สี่ขวดอะค่ะ
อ๋อหมึกเติม
ก็เอาไป
หมึกเติมก็ไม่เว้น
ค่ะหมึกเติมก็เอาไปด้วยค่ะ
เอาแล้วทีนี้ทำยังไงฮะวันนี้พอคุณสมบัติเนี่ยไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปเจอแบบนี้แล้วเงินก็หาย
ค่ะ
ผ้าห่มก็ไม่มี
ค่ะ
ปรินเตอร์ก็ใช้ไม่ได้เอาแล้วจะจะดูแลเด็กยังไงฮะทีนี้
คอมพิวเตอร์ ครับ
ก็พอดีหลวงพ่อเชื้อค่ะ หลวงพ่อพระครูเขมสุตพร
ครับ
ของวัดเยื้องคงคารามอะค่ะ ท่านได้นำเงินมาช่วยใช้ให้เด็กค่ะชดใช้ให้เด็กแต่ละคนนะคะ
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายนะครับคุณสมบัติตอนนี้ตรวจสอบกับทางตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนชำนาญการโรงพักเกตชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองดูนะฮะพันตำรวจ
ครับ
ค่ะ
ตรีรังสรรค์ทศทศยันชัยนะครับสวัสดีครับสารวัตรครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสารวัตรครับตอนนี้อยู่กับคุณสมบัติซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์เด็กเล็กด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับตอนนี้คุณคุณสมบัติได้ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักหรือยังครับ
ครับ
แจ้งแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อแจ้งแล้วฮะสามารถที่จะติดตามคนร้ายได้ไหมครับสารวัตรครับ
ครับผม ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนอยู่ครับ
ครับ
อืม
อ่าสารวัตรครับหลักหลักฐานที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้างฮะจากการเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยฮะ
หลักฐานตอนนี้เก็บลายนิ้วมือแฝงในในห้องที่ศูนย์เด็กเล็กครับแล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ ครับ
อ่า
ตัว ดี เอ็น เอ นะฮะไม่มีลายมือแฝง
ครับผม
ดี เอ็น เอ แล้วยังมีส่วนอื่นอีกไหมครับสารวัตรครับ
ก็ไปมีมีเก็บลายนิ้วมือเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วก็ ก็ถ่ายถ่ายภาพไว้
อืม
เรียบร้อยเลยครับ
น่าจะมีสักกี่คนครับสารวัตรครับคนร้ายที่เข้ามาขโมยกระปุกแม้กระทั่งของเด็กนะฮะ
คนร้าย เชื่อเชื่อว่าน่าจะประมาณสักสองคนนะครับ
สองคน
น่าจะใช้รถจักรยานยนต์เพราะว่าเครื่องปรินเตอร์เครื่องปรินเตอร์คนร้ายเอาไปไม่ได้เลยทิ้งไว้ข้างทาง
อืมอืมครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นรถกระบะหรือรถใหญ่ๆน่าจะเอาไปด้วย
อืมแม้แม้แต่ผ้าห่มก็เอาไปนะสารวัตรไม่เกินสองคนแน่นะ
ครับผมประมาณประมาณนี้ครับไม่ต่ำกว่าสองคนครับ
ประมาณสองคน ตอนนี้เราเริ่มได้เบาะแสหรือยังฮะถ้าผมคิดเอาเองนะสารวัตรน่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่าใกล้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลยนะฮะ
อืมน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ครับท่านครับ
เพราะเพราะเพราะอะไรครับสารวัตรครับ
ฮะ
เพราะเพราะอะไรครับคิดว่าสารวัตรสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ครับคือผ้าห่มที่เจอเนี่ย ไม่ไม่ใช่ของคนใน ในเด็กในศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ มันมีที่
ที่นอนที่เจอค่ะ
อ่าที่เราที่เจอมันไม่ใช่ของที่ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
แล้วก็มีคนเห็นว่ามีมีชายสองคนตอนเย็นนะ
ครับ
ครับ
มีมีมี ชาวบ้านเห็นแต่ว่า ไม่ใช่คนในพื้นที่ครับ
ครับก็คือชาวบ้านแถวนั้นเห็นว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาประมาณสองคนแต่ไม่ใช่คนในพื้นที่
สองคน ครับตอนสักประมาณสักประมาณหกโมงเย็น
แล้วยังมี โอ้หกโมงเย็น
หกโมงเย็นแล้วมีคนคนเห็นแต่ว่าไม่ใช่คนในพื้นที่มันมันนั่งอยู่ที่ตรงศาลาใกล้ๆกับศูนย์นะครับ
ครับอายุประมาณสักเท่าไหร่ยังไงฮะ
ครับ
เป็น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 วัยรุ่นนะครับ
อืมยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ว่าที่สารวัตรรังสรรค์สันนิษฐานก็คือผ้าห่มเนี่ยไม่ใช่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมครับ
อ๋อนะฮะ
ครับผม
ก็หมายความว่าน่าจะลักจากที่อื่นแล้วก็มาต่อเนื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับ
อืมคาดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้ไหมครับ
พยายามครับจะพยายามอยู่ครับ
ครับ
ครับ
สารวัตรครับ บริเวณโดยรอบๆเนี่ยฮะเรามีกล้องวงจรปิดไหมครับแถวๆนั้นนะฮะ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลยตามบ้านเรือนชาวบ้านหรือก็ไม่มีเหมือนกันเหรอฮะ
ครับผม ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วจากการสเก็ตภาพคนร้ายณขณะนี้มีการสเก็ตภาพแล้วหรือยังครับ
อืม
เบื้องต้นยังยังไม่ได้สเก็ตภาพครับ
ครับ
อืม หัวหน้าสมบัติครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองหรือว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วฮะ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
อ๋อเป็นครั้งแรกเลยฮะ
ค่ะ
ครับครับแล้วแล้วเด็กแล้วเงินของเด็กที่หายไปห้าพันกว่าบาททำยังไงครับ
ก็หลวงพ่อเชื้อเขมสุตตพรนะคะเจ้าวาดวัดเยื้องอะค่ะ มามาช่วยใช้ให้ห้าห้าพันสี่ร้อยบาท แล้วก็นายกคมเพชรทรัพย์สินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชสมทบอีกหกร้อยบาทค่ะ
เอาละฮะครับ
ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะเรียกให้ผู้ปกครองมาเอาคืนไปค่ะ
ครับ ครับสารวัตรรังสรรค์ครับน่าจะจับตัวได้นะครับ
ก็
อืมน่าจะจับเหรอ
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยจะส่งพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยไปตรวจ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับว่ามีในข้อมูล
ครับ
ของโปลิสหรือไม่ครับ
ครับหัวหน้าสมบัติครับ
ถ้าถ้ามีตรงกันก็น่าเชื่อว่าจะจับได้ครับ
ครับหัวหน้าสมบัติครับมีอะไรจะฝากสารวัตรรังสรรค์ไหมครับ
ก็ฝากอยากให้ให้จับคนร้ายได้อะค่ะ คือคืออยากจะรู้ว่าว่าทำไมถึงต้องมาขโมยของเด็กๆอะค่ะ เด็กเขาอุตส่าห์อดออม
ครับครับนะฮะ
อืม
อืม
โอ้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องฝากทางเจ้าที่ตำรวจด้วยแล้วกันนะครับ
ครับต้องฝากสารวัตรรังสรรค์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับจะพยายามครับครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับนะฮะคุณสมบัตินะครับเผือกเบียร์หัวหน้าศูนย์
ครับ
เด็กเล็กที่จังหวัดอ่างทองไม่รู้ว่าคนร้ายทำด้วยอะไรนะฮะ
ครับ
โอ้โห แม้แต่เงินเด็ก ห้าพัน กว่าบาทสิบกว่าคน
ก็คืออย่างคุณที่สมบัติเนี่ยที่ออกมาพูดเมื่อสักครู่นะ
ครับ ครับ
คือเจ็บใจไงว่า แม้กระทั่งนะครับกระปุกออมสินซึ่งซึ่งทำจากกระป๋องนมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หยอดทุกวันเด็กๆเนี่ยสิบสอง
อืม
สิบสามคนเนี่ยวันละห้าบาทสิบบาทบาทหนึ่งมั่ง
ครับ อืม
รวมๆแล้วก็เกือบ หกพัน บาท
ครับ
คนร้ายยังเอาไปอ่ะแล้วเป็นเศษตังค์ทั้งหมดอ่ะนะฮะ
ถ้าไปปลีกย่อยนะเด็กสิบสองคนที่ศูนย์เด็กเล็กตรงนี้นะฮะคำนวณแล้วตั้งแต่เปิดเทอมมาน่าจะประมาณคนละห้าร้อยบาท
ครับ ครับ ครับ
ห้าร้อยบาทนี่ถ้าเด็กต่างจังหวัดด้วย
เยอะนะ
โอ้เยอะมากกว่าจะเก็บได้แต่ว่ายังโชคดีที่ท่านพระครูที่
ครับ อืม ครับเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยฮะครับ
วัดเยื้องอาคงคารามนะครับที่ชดใช้เอาไว้ให้รวมไปถึงนายกอบตด้วย
ครับ
ก็ร่วมบริจาคแล้วก็สมทบขึ้นมาเพื่อขวัญและกำลังใจของน้องๆ
ครับบรรดา
ต้องบอกหลานๆเลย
ไม่ใช่น้องหรอกเหลนแล้วคุณ
ฮะ เหลนแล้วเหรอเออนะครับ
<laughs> ครับนะฮะ อย่างนายกอบตเนี่ยผมว่าท่านแมนมากเลยนะ
ครับ เออ
อุตส่าห์สนับสนุนเงินเนี่ยหกร้อยบาท
ครับ
นะครับผมว่าอีกสักเติมศูนย์อีกสักสองตัวก็ไม่น่าเกลียดหรอก
เออหกร้อยใช่ไหมฮะหกร้อยบาท
หกร้อยเออ
หกพันบาทในเงินเดือน
หกพันบาทก็ไม่น่าเกลียดหรอก
ก็นายกอบตก็ไม่ได้เงินเดือนสูงนะอย่างน้อยก็นี่ว่าเป็นน้ำใจนะครับ
นะ อ๋อ ครับอ้าว
พระครูเขมะสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเยื้องคงคารามนะครับท่านพระครูนี่เป็นคนที่สร้างศูนย์เด็กเล็กวัดเยื้องคงคารามพอทราบว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยกระปุกแล้วเอามาทุบหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยฮะ
ครับ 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 ครับ
ห้าพันสี่ร้อยบาท ควักเงินที่ญาติโยมบริจาคเลยนะฮะไปช่วยเด็กเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจิรเดช
อืม ครับ
เด็กห้าร้อยกว่าบาทคนละประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
ครับ
หายไปในขวัญกำลังใจหมดเลยนะท่านผู้ชมหมดเลยนะครับที่ที่
โอ้ ครับ
วัดเยื้องคงคาราม
ครับ
นะจังหวัดอ่างทองเกิดขึ้นบ่อยมากผมเชื่อว่าตำรวจถ้าเอาจริงนะ <laughs> ตำรวจจริง
เอ๊ะคุณพูดยังไงเนี่ย
นะครับ
คุณนี่ไม่เข้าข้างตำรวจเลยนะ
นะครับพันตำรวจตรีรังสรรค์ทศชัยยันนะครับพนักงานสอบสวนสืบสวนชำนาญการนะครับโรงพักเกตชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองอันนี้น่าจะเข้าไปจากสายเอเชีย
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะสายเอเชียผ่านไปแถวอยุธยา
ทางวัชโย
เออวัดหลังวัดชัยโยใช่ไหมฮะ
อ่าครับ ทะลุไปได้
โหตรงนี้ก็ชุมชนเยอะ
โอ้ ตรงนั้นชุมเลยแหละครับ เพราะว่าตรงนั้นนะ
อะไรอะไรชุมฮะโจรเหรอ
โจ <laughs> เพราะว่าตรงนั้นนะคุณสุชาติผมบอกให้
เอออย่างนี้ อ่า ครับ
เวลาไอ้เจ้าแก๊งค้ายาเสพติดนะ
ครับ
เวลามันจะลักลอบลงไปทางภาคใต้นะ
ครับ
มันจะใช้เส้นทางนี้แหละ
อ่า
ตัดเข้าที่จังหวัดนครปฐมโดยผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักเขาเรียกว่าเส้นทางสายใน
เออ ครับ
ตัดเข้าไปใน
อ๋อ
นครปฐมเลย แล้วยิงตรงออก
ครับ
ลงไปทางภาคใต้ได้ทางเพชรบุรีตรงนี้แหละ
อ๋อโอ้นี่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 แค่ลักกระปุกเด็กเนี่ยไปไกลขนาดภาคใต้เลยนะฮะแต่
ครับ อันนี้ผมศึกษาเส้นทางหมด
โอ้แต่ถ้าเป็นเส้นทางสายในนะครับจากอ่างทองก็เข้าไปเขาเรียกเส้นคันคลองไปทะลุออกสิงห์บุรีใช่ไหมสิงห์บุรีเขาจะบอกชัยนาท
ครับ อ่าใช่ ครับ ครับ
ตรงนั้นเป็นอีกเส้นทางหนึ่งแต่ว่า
นั้นชุม ครับ
คนร้ายนะครับทางพันตำรวจตรีรังสรรค์มั่นใจนะครับว่าน่าจะมีเกินกว่าประมาณสองคน
สองคน
นะครับเพราะว่าชาวบ้าน
ครับ
รอบๆนะวัดเยื้องคงคารามบอกว่าในช่วงประมาณหกโมงเย็น
ครับ
มีคนร้ายสองคนนะผู้ต้องสงสัยสองคนนะครับ
ปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาบริเวณนี้นะฮะแต่ว่าสุดสำคัญไม่น่าเชื่อว่าเอาผ้าห่มมาทำไม
อืม จากที่อื่นนะ
แล้วผ้าห่มเนี่ยทางหัวหน้าสมบัติเขาไปเจอช่วงเช้าเจอปรินเตอร์
ครับ ครับ
เจอผ้าห่ม
ครับ
แล้วก็ไปเจอกระปุกอันนี้พาโลงเป็นคนเจอ
ครับ
โอ้โหที่จังหวัดอ่างทองนะฮะเกิดขึ้นบ่อยมากเกิดขึ้นบ่อยมาก
ต้องไปดู ต้องไปดูให้สำรวจให้ดีๆนะฮะว่าไอ้ผ้าห่มที่คนร้ายเอาไปทิ้งไว้เนี่ย
ครับ อืมอืม
เอามาจากบ้านคุณหรือเปล่า
นะฮะเอาช่วงนี้สักข่าวหนึ่งนะคุณจิรเดช
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมจำเหตุการณ์ได้นะครับเหตุการณ์ที่คนร้ายวางรอบวางระเบิดนะฮะเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับที่ในกรุงเทพมหานครเมื่อ
ครับ
ไม่เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับคือนายซาอิดชาวอิหร่านนะครับที่พกระเบิดออกไปดังนั้นทางเนชั่นทีวีรวมไปถึงทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นเนี่ยคุณวรพันธ์ลงไปในพื้นที่ปรากฏว่ามี
ครับ ครับ ใช่ครับ
ชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับที่ถูกระเบิดเนี่ยเอวขาด
ครับ อาขาขาด
อ่าขาขาดเลยนะ
ครับถ้า
ลักษณะเหมือนกับเอวขาดเลยนะตอนนั้นมีการสกายมานะฮะปรากฏว่าล่าสุดวันนี้นะครับศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วให้จำคุกคุณจิรเดชฮะ
ครับ อืมครับ ครับ ครับโดยเฉพาะนะครับศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ
ครับ
ท่านก็มีคำพิพากษานะครับ ให้จำคุกตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ผมยังสงสัยอยู่ว่าปรับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ อืม
ในความผิด พระราชบัญญัติอาวุธปืน
ครับ
ต่อนายซาอิดนะครับ ซึ่งเป็นชาวอิหร่าน และความผิดฐานทำให้เกิดระเบิด โดยพยายามฆ่าเจ้าพนักงานและผู้อื่น และทำให้เสียทรัพย์แก่ทรัพย์สินของผู้อื่น และทางสาธารณะนะครับ กรณีเหตุระเบิด สาม จุดในซอยปรีดีพนมยงค์ สามสิบเอ็ด และ สามสิบ สิบห้า รวมทั้งซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ส่วนนายมูฮัมหมัด ฮาซาอินะครับจำเลยชาวอิหร่านอีกคนหนึ่งนะฮะคุณสุชาติ
ครับ
ศาลท่านก็พิพากษานะครับจำคุก สิบห้า ปีฐานทำให้เกิดระเบิดนะครับโดยศาลยังให้จำเลยทั้งสองร่วมกันชดเชยค่าเสียหายจำนวนเงิน สองล้านบาทให้กับเจ้าของบ้านที่พักที่จำเลยทั้งสองเนี่ยเช่าอยู่ภายในซอยปรีดีพนมยงค์นะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยที่เช่าอยู่เนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าพังระเนระนาดเลยนะครับคุณสุชาติ
อืม ครับ
นอกจากนี้นะฮะศาลยังให้จำเลยทั้งสองนะครับ โดยเฉพาะนายซาอิดนะฮะชดใช้เงินจำนวน หกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทคุณสุชาติ
ครับ
ในการที่จะ ทำให้ตู้สาธารณะเนี่ยได้รับความเสียหายก็หลังจากเกิดเหตุระเบิดภายในบ้านพักแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นายซาอิดคนนี้แหละครับได้เดินออกมาจากบ้านเสร็จแล้วก็พอไปเจอ
อืม
ตำรวจก็ใช้ระเบิดอีกเคลี้ยงแต่ในขณะที่ระเบิดที่ทำคล้ายๆลักษณะวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยมันพลาดมันก็หล่นใส่ขามันก็เกิดระเบิด
ครับ ขว้าง ครับ ครับ อืม ครับ อืม
จนทำให้ขาของนายซาอิดเนี่ยขาด
ครับ
นอกจากขาดแล้วตู้โทรศัพท์ยังพังด้วยนะครับตามภาพที่เห็นนี่แหละ
อืมแต่ ครับก็แรงระเบิดขนาดนั้นคุณจิรเดชระเบิดตูมปกติแล้วเนี่ยคือคนที่อยู่ใกล้
นะฮะ ครับ ครับ
ต้องเสียชีวิตทันทีเลยนะฮะ แต่ว่านี่ทนจริงๆ
ครับ ทนทนมาก
พอเห็นภาพจากที่คุณวรพันธ์สุขแก้วผู้สื่อข่าว
ครับ
Komchadluek tv ลงไปในพื้นที่ฮะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกโอ้โหแบบ
ครับ
เห็นภาพถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพเดี๋ยวจะทานข้าวไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดนะฮะคดีน่าจะสิ้นสุดแล้ววันนี้ทางผู้สื่อข่าว Komchadluek tv นะครับก็รายงานว่าในการตัดสินของศาลอาญาวันนี้นะครับ ทางสถานทูตเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับก็ร่วมฟังคำพิพากษาด้วยนะครับนี่เป็นอีกคดีหนึ่งนะฮะถือว่าคงจะสิ้นสุดแล้วนะครับเอาละช่วงนี้พักสักครู่ฮะช่วงหน้ายังมีประเด็นอีกหลากหลายที่เดียวนะครับ
ครับ ครับ